ทุกคนแยก Balance Ucore ของแท้กับของปลอมออกกันไหมคะ หลายๆ คนที่เคยซื้อสินค้าไปนะคะ แล้วถามว่าทำไมบางร้านถึงราคาถูกแสนถูก กับอีกบางร้านทำไมราคาถึงแพงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะชิวจะมาพิสูจน์ให้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณได้ไปเป็นของแท้หรือของปลอมมาค่ะ สังเกตง่าย ๆเลยนะคะ ตัวกล่องเมื่อได้ไปนะคะ ซีลก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะ ของปลอมคือมีการซีลที่แบบว่าดูแบบเละเทะอะดูไม่สวยแก่กับของแท้นะคะ ที่เป็นการซีลที่มีระเบียบกว่านะคะ มาอย่างที่สองนะคือตัว คิว อาร์ code นะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ ตัว คิว อาร์ code ของปลอมนะคะ ดูไม่ชัดดูเบลอๆนะคะ แต่ว่าของแท้นะคะ จะมีความประกายสดใสกว่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อสแกนไปไปเข้าเว็บหนังรัสซงรัสเซียอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าของแท้นะเมื่อสแกนปุ๊บจะเข้าไปที่หน้าของบริษัทเลย เป็นส่วนลดในการสั่งซื้อสินค้าในครั้งต่อไป อันต่อไปข้างหลังของปลอม เดี๋ยวเข้มเดี๋ยวหนา ตัวอักษรไม่มีความเป็นระเบียบเลย แต่ของแท้นะคะ จะเป็น pattern เดียวกันจะมีความเป็นระเบียบนะคะ และตัวอักษรที่สวยกว่า และอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นะคะ เราได้เปลี่ยนที่อยู่นะคะ ตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเรามีการย้ายออฟฟิศของเรานะคะ มาที่จรัญสิบสาม นะคะ ซึ่งที่อยู่นะคะก็จะเป็นซอยพาณิชย์ธนบุรี สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าที่อยู่เก่าเนี่ยจะเป็นพระรามสอง คือเขาก๊อปมาจากกล่องเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ วันหมดอายุของปลอมเนี่ยเหมือนปริ้นออกมาทั้งกล่อง แต่ของแท้นี่เขามีการยิงวันหมดอายุนะคะ ยิงทีละกล่องนะคะ ต่อมามาดูเรื่องกระปุกค่ะ ทุกคนค่ะ กระปุกของ Balance Ucore ของแท้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ของปลอมจะเป็นอย่างนี้ โค้งลงไปเลย คือมันเป็นกระปุกที่หาได้ทั่วไปในท้องตลาด ตัวไคลแม็กซ์ตัวสำคัญเลยนะคะ ก็คือเม็ดแคปซูลของ Balance Ucore นะคะ ของแท้กับของปลอมเดี๋ยวมาเทียบให้ดู ดูเผินๆเผินคล้ายกันอีกแล้ว อันเนี้ยของปลอมนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าตรงไหนที่มันปลอม อันเนี้ยของแท้
อุ้ยผ่าให้ดูเลยเหรอ
อ่าตัดเลย
เทียบกันให้เห็นชัด
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อีอ่าคือ คือเป็นน้ำอะไรไม่รู้หยดลงมาเป็นมันๆเมือกๆอ่ะ หืน หืนมาก ตัดกันที่ตัวของแท้ สีเหมือนกันเลย แต่จะให้ดูความต่าง
มาแล้ว
ดูสีดิ
คือ
นี่คือซึมเลยนะ
ใช่
นี่คือซึมลงเลยนะ อันนี้ค้างตึ่งเลยนะ เป็นน้ำมันอะไรก็ไม่รู้นะ ดู อันนี้ของแท้นะคะ
อ่ะ ของแท้
นี่ ร่างกายดูดซึมใช้ได้แน่นอน ดูของปลอม อะไรนี่ แล้วมันไปค้างนะคะ ไปตกตะกอนอยู่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นจบเรื่องนี้แล้วนะว่าของปลอมของแท้ต่างกันไง และทำไมบางร้านถึงราคาถูกกว่า เพราะมันเป็นของปลอม จบปึ้ง